โฉมหน้าคู่ชีวิตก้องสหรัถคบคนนี้ 30 ปีเริ่มแชร์ค่ารถเมล์ด้วยกัน ได้สามีดียิ่งกว่าถูกหวย โฉมหน้าคู่ชีวิตของก้องสหรัถคบคนนี้มา 30 ปีเริ่มแชร์ค่ารถเมล์ด้วยกัน เรียกว่าใครๆได้ฟังเรื่องราวชีวิตรักของพระเอก นักร้องมาดนุ่มก้องสหรัถก็อดอิจฉาหวานใจตัวจริงซึ่งเป็นคนนอกวงการไม่ได้ เพราะรักทนรักนานมากกว่า 30 ปี โดยก้องเผยว่าแฟนคนนี้เป็นคนที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอด ไม่เป็นข่าวเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิต คบแฟนคนนี้มา 30 กว่าปี ก่อนเป็นศิลปิน เขาอยู่ด้วยกันมาตลอดโดยไม่เป็นข่าว จริงๆแล้วไม่ได้ปิด แต่เขาก็ไม่ได้อยากเป็นข่าว เวลาไปไหนก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ไม่เอ้อระเหมาก สมมุติไปซื้อของที่ห้างก็มุ่งไปเลย ไม่ได้เอ้อระเหซื้อเสร็จก็กลับบ้าน เริ่มจากจุดคำว่าศูนย์ด้วยกัน เรายังไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินทอง นั่งรถเมล์มาด้วยกัน แชร์ค่ารถเมล์ด้วยกันถามว่าทำไมไม่วอกแวก ทั้งที่อยู่ในวงการ ถ้าเราตกข้างทางเราก็ต้องรีบขึ้นมาบนทางหลวงวงเล็บหัวเราะ เดี๋ยวยางแตกข้างทางจะยุ่งเลย ความรักในนิยามก็เป็นพลังในการขับเคลื่อนเพื่อชีวิตเรา อยู่ในวงการไม่วอกแวกเลย ทั้งที่ในวงการนั้นมีแสงสีความสวยงาม ก้องสหรัถเผยว่าวอกแวกตกข้างทางเราต้องรีบขึ้นมา กลับขึ้นมาอยู่บนทางหลวง อย่าไปตกข้างทางนานวงเล็บหัวเราะเดี๋ยวยางแตกข้างทางนี้ยุ่งเลย แสดงว่ารักกับแฟนคนนี้มาตั้งแต่อายุ 20 กว่าปีเลยเหรอ ก้องสหรัถตอบว่าใช่ๆแถวๆนั้นแหละ เขาก็ร่วมเห็นความสำเร็จของเรามาเรื่อยๆ หลายคนเรียกพี่ก้องเป็นเทพบุตร ความรักแบบนี้ของเราไปหาซื้อได้ที่ไหน ความรักในนิยามของก้องสหรัถคืออะไร ก้องเผยด้วยรอยยิ้มว่าความรักเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของเรา